เมื่อรัสเซียกล้ามล่ำแชมป์ สิบสาม เส้นครับคุณผู้ชมครับต้องการที่จะมาฟัดบัวขาวครับงานนี้จะเป็นพันพรือครับคุณผู้ชมครับต้องมาดูกันผมจังหวะนี้ครับ จะเป็นพันพรือก็คือจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับเปิดตัวมาเลยอย่างยิ่งใหญ่เลยครับแหม่ทางด้านของดัชบาอัสคารอฟนะครับดัชบาอัสเครอฟนะครับนี่คือนักชกจากชาวรัสเซียครับนักชกจากรัสเซียซึ่งเป็นแชมป์ สิบสาม เส้นครับไม่ธรรมดาครับผู้นี้ครับดีกรีนี่เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกับบัวขาวอย่างแน่นอนครับ โดยเขานี่เป็นแชมป์ของรายการ Alpha Fight Series นะครับหนึ่งเส้นครับเป็นแชมป์ของ Russian Challenge นะครับเป็นแชมป์ของรัสเซียนะครับ ก็สองเส้นครับก็รวมเป็นสามแล้วนะครับเป็นแชมป์ของ Legend Fighting Show นะครับผมอีกสองเส้นนะครับโอ้รวมเป็นห้าแล้วนะครับได้แชมป์ของรายการ International Amateur Kickboxing Sport Association นะครับ อีกหนึ่งเส้นรวมเป็นหกครับได้แชมป์ของรายการ Fight by ที เอ็น เอ Rules นะครับอีกสองครั้งนะครับรวมเป็นแปดครับได้แชมป์ของสภามวยไทยโลกนะครับ เรียกว่า เป็นแชมป์ของในระดับยูโรเปียนนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของในระดับมวยรอบมวยไทย Against Drugs นะครับ อีกนี่อย่างละหนึ่งเส้นฮะรวมเป็นสิบเส้นแล้วนะครับ ได้แชมป์ของรายการชูตบ็อกซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เคยได้แชมป์ของครับรายการ World Vision World ไฟว์นะครับอันนี้ไม่เคยได้ยินนะฮะ แล้วก็เคยได้แชมป์ของป่าตองสเตเดียมด้วยนะครับ โอ้รวมทั้งหมดแล้วสิบสามเส้นครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับแหมสาวๆที่มาร่ายรำโชว์ให้เราก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับเปิดตัวมาครับนี่คือ นักชกหนึ่งในตำนาน ที่ยังมีชีวิตอยู่ของไทยเราครับนี่คือบัวขาวปอประมุขนะฮะชื่อในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นใช้ว่าบัวขาวปอประมุขครับปัจจุบันก็บัวขาวบัญชาเมฆครับ บัวขาวของเราก็นับรองครับไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับทั้งคู่ครับเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดครับเดือนมกราคมครับปีสองพันสิบสองหรือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับเปิดมาครับนี่คือบัวขาวปอประมุขหรือบัวขาวบัญชาเมฆครับโอ้ร่างทองในยุคนั้นเลยครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ วิดีโอนี้ที่ผมพากย์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับก็สิบสามปีที่แล้วครับ ทั้งคู่เจอกันในรายการหยกขาว Extreme สองพันสิบสอง ที่มิลานอิตาลีนะครับ บัวขาวของเราดีกรีไม่ธรรมดาครับอย่างที่บอกครับเอามาเขียนนี่โอ้กระดาษ เอ สี่ เย็บเป็นสมุดเล่มบางๆหนึ่งเล่มได้เลยครับเรียกว่าบอกกันไม่หมดครับ ที่สร้างชื่อที่สุดก็คือตอนที่ ท่านเป็นแชมป์ k1 นะครับ ได้เป็นแชมป์ k1 ได้เป็นแชมป์อูลินเฟิงครับ ตอนอยู่ไทยก็เคยได้แชมป์ของเวทีของสยามอ้อมน้อยครับ แล้วก็เคยได้แชมป์มวยสากลด้วยนะครับ เคยได้แชมป์ของรายการมวยรอบโตโยต้ามาราธอนด้วยนะครับนั่นคือบัวขาวนะครับแล้วก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับแชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับ เคยได้แชมป์ไทยไฟท์ด้วยนะครับทางด้านของบัวขาวนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายครับเรียกว่าบอกกันไม่หมดแล้วก็รางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆมากมายครับคุณผู้ชมครับมาดูมวยกันดีกว่าครับมาแรงมวยกันดีกว่าพี่น้องเออจังหวะนี้ มาครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับบัวขาวนี่เคยได้มีฉายาว่าดำ ดอท คอม ด้วยนะครับ มาครับเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายครับ ทางด้านของดัชว่าทีบซ้ายบาทาลูกพักเคล็ดลับหน้าใสจากบัวขาวครับแหมดัชมาดีดูตัวหนากว่าอย่างชัดเจนเลยครับ ดูหนาดูกล้ามล่ำครับหนึ่ง สอง สามแต่ว่ารูปร่างของบัวขาวก็ไม่ด้อยไปกว่ากันครับผมจังหวะนี้ รูปร่างพอๆกันเลยครับแต่ทางของรัสเซียนี่ดูโอ้ยอย่าล้างรังหน้ายังรัง ล้ำเลยครับจังหวะนี้แข้งซ้ายบัวขาวครับหนึ่งสองครับทางของดัชว่า เก็บเดินเข้าหาครับมัดซ้ายครับ ซ้ายมาซ้ายคืนครับจากดัชว่า แหมจะออกแต่ว่ายังไว้ก่อนครับบัวขาวมัดซ้ายครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับยับซ้ายครับดัชบามัดซ้ายบัวขาวครับทีบซ้ายบาทาลูกพักจากบัวขาว ทีบหน้าเน้นหน้าครับมัดซ้ายบัวขาวครับแข้งซ้ายครับทีบเข้าที่กลางอกจากบัวขาวครับ หนึ่งสองครับแหมเน้นหมัดมาเลยครับจอกขาครับทางด้านของบัวขาว รัสเซียนี่หมัดหนักอยู่แล้วครับ ปัจจุบันก็หนักอยู่ครับใครดูรายการวันแชมเปี้ยนชิพวันลุมพินีครับก็จะรู้พิษสงของหมัดรัสเซียดีครับ นี่ครับหมัดหนักมานานแล้วครับเน้นออกหมัดเลยครับรัสเซียผู้นี้ มาครับแรงกันตัวพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะจังหวะนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงใส่พริกต้มยำครับ ร่อยแรงอย่างแน่นอนครับเดินเข้าหา แข้งซ้ายครับจากบัวขาวทีบซ้ายบัวขาวครับออกลูกจุกจิกกวนใจไม่เข้าถึงอย่างง่ายๆเย็บซ้ายครับดัชบาหมัดซ้ายจากดัชบาหนึ่งสองบัวขาวครับจังหวะนี้ กดไว้ก่อนครับอ่ะแยกออกมาครับแยกเองได้ครับ แยกมาว่ากันไหมครับแหมตั้งการซะสูงเลยครับทางของดัชบาครับ บัวขาวเดินเข้าไปครับเวียงมันขวา วันนี้แข้งซ้ายครับชัดเข้าไป เทพซ้ายยันไว้ก่อนครับบัวขาวจังหวะนี้เย็บซ้ายครับแข้งขวาขึ้นมาหนึ่งสองชัดข้าครับไอ้ยา เตะขาโคนยางครับแข้งซ้ายมาเตะขาคืนครับดัชบาเจอทีบซ้ายจากบัวขาวเกือบได้ยักหงายครับฉายไปครับฉายไป ฉายไปนี่ทางเกาะสมุยแปลว่าเกือบไปครับอย่าเทปไข่เลยพี่บ้าอย่าอย่าทีบไข่แล้วฮะ เดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นนะครับจังหวะนี้ แหม ขออนุญาตไม่แปลนะครับคำว่าแข็งครับแข้งขวาครับซ้ายไม่ถึงครับ แล้วก็บัวขาว อย่ามาแค่ๆเลยนะน้องบ้า มาแค่ๆเลยจะได้เซยโดนในจังหวะนี้ มาแค่ๆเลยก็คือมาใกล้ๆอีกครับหนึ่งสองบัวขาวครับซ้ายมาเจอแข้งบันเซียนแต่ไม่ลงครับไอ้ยา โอ้ คอแข็งครับคอแข็งครับทางด้านของรัสเซียผู้นี้ครับเดินเข้าหาเย็บซ้ายจากบัวขาวทีบซ้ายจากบัวขาวครับมัดหนึ่งสองครับจากดัชว่าบัวขาวหนึ่งสองขึ้นไปเหมือนกันครับผมจังหวะนี้แข้งซ้ายจากบัวขาวครับทีบซ้ายจากบัวขาวเข้าที่ท้องเดินขวาเย็บซ้ายกับจากดัชบ้าครับแข้งซ้ายบัวขาวเตะเข้าที่การเข้าซ้ายแทงแหลมเพียบอัปคัดขวาครับดัชบ้าขึ้นมา อย่าเล่าๆครับอย่าเล่าๆลาเซเฮออย่าเล่าๆเล่าเล่าเดี๋ยวลมยาวถึงยืนไล่อย่าเล่าๆลมยาวถึงยืนครับแข้งมาแข้งคืนทีบขวาครับเจอหมัดคืนมากอดออกมาครับเอ้า แม่จะดันเข้ามาครับสะดุดเท้าครับยักหงายเลยครับ อ่ะตัดไปยกที่สองครับอย่างรวดเร็วครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนตัดนะฮะ อันนี้ ทางนั้นของ ต้นฉบับเขาตัดมาเลยนะครับ เลยไม่ได้ดู ring girl เลยครับจังหวะนี้มา <laughs> ถีบซ้ายครับบัวขาวครับ เดินเข้าหาครับดัชบ้ายับซ้ายครับบัวขาวยับซ้ายดัชบ้าครับถีบซ้ายบัวขาว ยับซ้ายดัชบ้า เล่นหมัดเน้นหมัดนะครับรัสเซียครับแข้งซ้ายบัวขาวเตะไปก่อนหนึ่งสองมาครับดัชบ้าครับแข้งซ้ายครับหนึ่งสองสามครับดัชบ้าแข้งซ้ายแข้งขวาเตะจอขาครับยักหงายผึงล้มตึงลงบนพื้นเลยครับโอ้โห เจอจอขาโค่นยางพังพังยักหงายเลยหวันเลยครับจังหวะนี้ครับยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนั่นเองนะครับถีบซ้ายครับศอกซ้ายจากบัวขาวหมัดซ้ายบัวขาวแข้งซ้ายดักจากบัวขาวสวยงามจังหวะนี้ครับว่าปรือครับแต่นั้นของดัชบ้าครับ รัสเซียผู้นี้ครับแข้งซ้ายครับบัวขาวหมัดหนึ่งสองครับพยายามเน้นหมัดอยู่ครับทางด้านของดัชบ้าแข้งซ้ายบัวขาวครับ เตะไปก่อนครับถีบซ้ายครับบัวขาวอ้าวอย่าเทปไข่เลย อ่าพี่บ้าอย่าเทปไข่เดี๋ยวไข่ผมไม่จองกันเดี๋ยวต่อเช้าใช่มันจองไม่ขึ้นนั่นนะ นะครับเดี๋ยวไข่ไม่จ้องนะครับจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายบัวขาวครับ ถีบซ้ายบัวขาวครับ จังหวะนี้เข้ามาอัดลำตัวครับ แม่ดัชบ้าเน้นหมัดจริงๆครับสไตล์รัสเซียครับแข้งซ้ายมาแข้งขวาคืนครับเข่าซ้ายครับทางด้านของบัวขาวแข้งซ้ายบัวขาวครับถีบซ้ายครับบัวขาวหมัดขวาหมัดหนึ่งสองหลบได้ครับขวาไม่โดนครับจังหวะนี้หนึ่งสองยับซ้ายไม่โดนครับ ยับซ้ายจากบัวขาวครับเข้าไปครับกดแขนไว้ก่อนครับ กดแบบนี้ผลักออกมาครับ ยับซ้ายจากบัวขาวครับยับซ้ายบัวขาวหมัดขวาครับดัชบ้า แขบหนึ่งเข้าหาครับหมัดซ้ายลำตัวเจอหมัดขวาจากดัชบ้าเข้าซ้ายบัวขาวครับ โอ้ ว่าไปเลยครับว่ากันต่อครับถีบซ้ายครับ หนึ่งสองสามครับแข้งซ้ายคืนครับหัวดังผางถีบซ้ายถีบเข้าไว้หมัดหนึ่งสองมาครับหลบได้ครับพลิกมาเลยครับโอ้ นี่ดูนะฮะน้องๆรุ่นใหม่ๆดูๆนะครับที่ การ ว่องไวการอ่านหมัดของคู่ต่อสู้และการหลบของบัวขาวครับเรียกว่าหลบได้ดีครับป้องกันหมัดได้อยู่แล้วรู้จักถอยนะครับถีบซ้ายครับ ไม่ต้องไปแลกหมัดกับเขานะครับไปแลกหมัดก็เข้าทางเขาครับ ดูครับ นี่ฮะออกแข้งออกถีบแล้วก็หลบหมัดไปเรื่อยๆครับเข่าซ้ายดักสวยครับแข้งซ้ายครับเข่าซ้ายดักสวยแล้วแล้วครับเอ้ยยาเข่าอีกทีจากบัวขาวครับ โอ้หมัดอัดลำตัวครับเข่าขวาพกเข้าให้ครับแล้วแม่เกือบได้หน้าคำมังความตรงครับ กำลังกำลังระวังพี่บ่าวเฮ้ยอย่าเก่งเกินอย่าเก่งเกินจังหวะนี้หนึ่งสองจากบัวขาวครับบัวขาวยิ้มเลยครับเข่าขวาแทงแหลมเพียบเสียบไส้เสียบพุงครับเดินเข้าหาครับด้านของดัชบ้าครับ บัวขาวว่าเลยครับแข้งขวาบัวขาวดัชบ้าหมัดไม่ถึงเจอหมัดจิ้มทองบัวขาวทีบซ้ายบัวขาวจุกจิกกวนใจไปด้วยครับเข่าขวาบัวขาวแล้วกอดครับตีเข่าแล้วกอดทันทีครับอ่าแทงเข่าแล้วกอดทันทีครับ อ่าเป็นเทคนิคที่ดีครับเข่าขวาครับ เข่าแล้วก็จะกอดทันทีครับพยายามจะออกหมัดครับดัชบ้าแต่ไม่โดนครับ บัวขาวก็ไหลไปเลยมาได้ครับ เข่าขวาบัวขาวครับหมัดหนึ่งสองสามไม่โดนดีครับทางด้านของไอดัชบ้าครับหนึ่งสองครับ แม่ดัชบ้าเริ่มเริ่มหายใจทางปากแล้วครับดัชบ้าครับพันปลือครับแข้งขวาบัวขาวแข้งขวาบัวขาวสาดครับเข่าขวาแทงแหลมเพียบจังหวะนี้ดัชบ้ามาหลบได้ครับ ดัชบ้าดัชบ้าอย่าลกลกครับดัชบ้าครับลกลกเดี๋ยวได้พัดพกดังพึงครับดัชบ้าครับอย่าลกลกคืออย่าล้นลานครับ แหม่ อ่ะมาต่อครับยกที่สามครับ อ่ะผมไม่ได้เป็นคนทำนะอันนี้ต้นฉบับเขาทำมานะครับ อ่า แรงกันต่อพี่น้องเฮ้อ จังหวะนี้ แรงกันต่อลุยกันต่อครับ มาครับยกที่สามครับ เดินเข้าหาครับ ขวามาครับท่านของดัชบ้าบัวขาวขยับออกมาถีบขวาไปก๊อตบัวขาวบัวขาวขยับออกมาครับแข้งขวาบัวขาวครับเข่าขวาบัวขาวครับ แข้งขวาบัวขาวเหลาแล้วครับ เข่าขวาบัวขาวครับดัชโนดัชบ้าไม่มีเวลาให้คิดออกหมัดเลยครับแข้งขวาบัวขาวแล้ววนออกครับเข้ามาครับเข่าขวาบัวขาวจังหวะนี้กดไว้ก่อนครับดัชบ้าต้องผลักออกมาครับ นี่ครับคืออย่าไปเล่นในเกมของเขาเท่านั้นครับแข้งขวาครับ อย่าไปแลกหมัดครับเรา มวยไทยอาวุธมวยไทยเรามีหลายอย่างอยู่แล้วครับใช้ไปครับเข่าขวาบัวขาวครับ โอ้ ไปไม่เป็นเลยครับแชมป์สิบสามเส้นครับรัสเซียแชมป์สิบสามเส้นนะครับ มาตายรังกับบัวขาวเนี่ยครับแข้งขวาบัวขาวครับแข้งซ้ายครับ ดัชบาเข่าขวาดักบัวขาวสวยงามหมัดไม่โดนครับเจอหมัดจิ้มท้องขึ้นไปทันทีครับ ถีบซ้ายบัวขาวหมัดไม่โดนเจอแข้งขวาบัวขาวหมัดแล้วแข้งขวาบันเซียนหมัดไม่โดนครับ โอ้เขาแข็งครับ แต่ต้องยอมรับว่าเขาแข็งนะครับเพราะว่า บัวขาวก้านคอไปสองสามทีไม่ลงเลยครับ โอ้ ความหนาของกล้ามครับไม่รู้ว่าน้ำหนักนี่แบกหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะว่ารายการไม่โชว์น้ำหนักให้นะครับ หมัดซ้ายครับด้านของดัชบ้าครับแข้งขวาบัวขาวครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาหลบครับมุดครับเอามุดหลบได้ครับ ดัชบ้าจะเข้ามาครับบัวขาวค้ำไว้ก่อนครับ หมัดขวาบัวขาวครับ จังหวะนี้ครับ เรียกว่าน็อกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับน็อกไม่ได้ก็ไม่พลือครับคุณผู้ชมครับน็อกไม่ได้ก็ไม่พลือครับสร้างจังหวะสร้างความได้เปรียบไปก่อนครับแข้งขวาเมื่อสักครู่หมัดนี้หลบได้ครับ บัวขาวยังยิ้มสบายๆครับกดไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับดัชบ้า บัวขาวโยนเข่าขวาครับโอ้แล้วจะกอดทันทีครับนี่ครับเข่าแล้วกอดทันทีครับไม่ให้เขาออกหมัดอย่างง่ายๆครับทีบขวาครับแล้วกอดทันทีครับ จังหวะนี้ครับ รู้ว่าได้เปรียบแล้วครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของดัชบ้าบัวขาวเข้าไปครับเดินชนเลยครับ แหม กรรมการบอกอย่ากอนมาเกินเลยอย่ากอนมาเกินแน่มันอยู่ที่แผนนะครับ อยู่ที่แผนนะครับ บางครั้งนี่ไม่จำเป็นต้องแลกครับแข้งขวาขึ้นบันเซียนอีกแล้วครับนี่ครับอย่าลืม ครับหมัดซ้ายบัวขาวครับ ลืมลำเดี๋ยวได้หลับลืมครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายบัวขาวชัดก็ไปพ่างหมดแต่เดียวมาซ้ายคว้าไม่ถูกหมัดไม่ถูกเลยครับ โอ้หมัดเวียง เวียงสเปสปะไปหมดเลยครับ มั่วตัวอุตลุดไปหมดแล้วนะทางของดัชบ้าครับลกเกินครับเข่าซ้ายบัวขาวครับแหลมเพียบ จังหวะนี้ครับหนึ่งสองสามครับบัวขาวมุดเข้าไปครับ กดเอาไว้ครับเหลือยี่สิบห้าวินาทีครับเข่าขวาบัวขาวแหลมเพียบ จังหวะนี้ครับ อืม เดินเดินหอบแหกๆแล้วนะทางด้านของ ดัชบ้าครับหมัดซ้ายไม่โดนครับจังหวะนี้เดินเข้ามาค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ค้ำไว้ครับหนึ่งสองสามครับสี่หลบได้ครับกดมาครับ โอ้ห้าวิสุดท้ายครับสี่สามสอง หนึ่งครับ เรียบร้อยครับหมดยกที่สามครับ อ่าสามยกครับมั่นใจเลยครับทางด้านของบัวขาวครับ แม่เก็บแต้มได้ดีครับเนี่ยพยักหน้ารับเลยครับทางด้านของดัชบ้าครับยอมรับในผลนะครับ อืมสาวถือรางวัลก็สวยครับอ่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่มา มารับรางวัลนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe หอมแดงต้มยำครับช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ลาไปด้วยภาพนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ